ได้แล้วคลิปหนึ่งกัน ที่ระวางอย่างนี้ก็จะรู้ ประมาณนี้1 นิ้ว2 นิ้ว
2 นิ้วค่ะเอา2
3 นิ้ว
นิ้ว
เอาไป2 นิ้ว ผ้าเนี่ย ถ้าจะให้ดีพยายามดึงมานี่ดึงมานี่คลิปหนีบตัวนึง ให้มันเรียบ มันเป็นข้อต่อมันจะตัดยาก ดี อ่ะ
อ้าว จะตัดผมแต่ไม่มีกรรไกรมันยังไงอยู่นะ นี่ค่ะก้มก้มค่ะ
ตัดเลย2 นิ้ว
โอไหม
ตัดเลย
ก้มไว้นะคะ
หวีตั้งแต่โคนผมมาหวีตั้งแต่โคนมา ล็อก เอาหวีล็อกไว้แล้วตัด ดี ลากนี่พี่ลากลงมาตรงๆ จะลากออกไปไหนลากลงมาตรงๆ ดี ทีนี้พี่พอยเลยพอยให้ปลายมันบางดิ จำได้ไหมลูกค้าก็ไม่อยากได้ตรง น้อยไป พอยให้มันนุ่ม ดีขึ้นไหมเนี่ย เห็นไหม หวีล็อกไว้ล็อกไว้ น้อยไป นั่นแหละ ดี พอ หวีผมไว้หมดเลยปล่อยลงมา ปล่อยลงมาเลย
นะ
ลูกค้าต้องการให้ปลายมันงุ้มใช่ไหม
ค่ะ
พี่ต้องตัดให้มันยาวกว่า ชั้นที่หนึ่งอะประมาณมิลหนึ่ง
หนึ่งมิล ค่ะ
ดีมั้ย นั่นเลย หวีมันหวีใหม่หวีใหม่หวีใหม่อย่าให้มันแยก นั่นแหละตัดเลย ให้ยาวยาวหน่อย1 มิล นั่นแหละพอลูกค้าไปใดมันจะงุ้มไง ถึงไม่ใดก็งุ้ม ดี ดีเดินไปตัดไป ดี ตัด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 จากขวาไปซ้าย หวีลงมาดูหวีให้มันแยกอย่าให้มันแยก หวีลงมา นั่นแหละแล้วก็พอยเลยพอยเลย พอยเร็วๆ ดี พอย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  พอยไปเลยเดินพอยแล้วเดินจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเลือกเอา ตอนนี้เรากำลังพอยจากขวาไปซ้ายไง หวีลากลงมาใหม่ เออนั่นแหละพอย เลนนอต walk sit down temple วัดหนองใหญ่ นู่น ศาลาริมน้ำอยู่ข้างนู้นนะ เดินไปได้ นี่ก็เรนนาด คนที่มาคอยให้กำลังใจช่างนุชสวีเดนนะ เขามีสามีฝรั่งนะ
ไม่ละมีสามีมะม่วงแล้ววันนี้ได้มะม่วงแล้ว
ได้มะม่วงแล้ว
ได้สามีมะม่วง
มันน้อยไป ถอย
ผมมันแห้งอ่ะ
อยู่ลงมา
ฉีดน้ำ
คุณถอยหลังมาดูดิ คุณว่ามันเอียงไหม
ยัง
เอียงไหม
อันนี้มันเป็นสน
มันเอียงมันนี่มันยาวเลย
ของนี้ยาวใช่ไหม
ยาวเลย ตัดไปนะ เอาตัดไป ลากมานี่ก่อนลากมาหา center ก่อนลากมา ลากลงมาหา center เลยมันถึงจะตรงนะเห็นมันยาวเยอะไหม คุณต้องตัดเอาอีกตัดเอาอีกตัดตรงเลย แล้วค่อยพอย ดี ลากไป รถข้างลากไปให้หมดเลยลากไป ลากไป มันเนี่ยพอยเลย เอาพอย ดี อ่ะพอหวีมาข้างหน้า แบ่งผมแสกกลางหวีมาข้างหน้าหมดเลย
นี่ค่ะ
หวีมานี่หวีมานี่หวีมานี่ หวีมาหมดเลย
โอ้ไปละ วิ่งละวิ่ง
หวีลงมา
ไม่ได้เอาปลามา
หวีลงมาเลย0 องศา
ลมก็ไม่เป็นใจนะอ่ะคนนี้เงยค่ะ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
ตอนนี้เงย ตอนนี้เงยผมก็ติดกันพลวันเลย
เขาตัดเท่ากับฐานกรอบทรงด้านข้าง นี่ดู ข้างหน้าจะให้คุณจะให้สไลด์ไหมหรือจะตัดเท่ากัน
ตัดเท่ากัน
โอเคตัดเท่ากันก็ เอาตัดไฟเลยพี่ เอามือล็อกไว้นั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ นั่นแหละ ฐานตรงนี้พี่ตัดขึ้นไปอีก นั่นแหละเท่านี้ตัดเลย นั่นแหละมาทางนี้ด้วย
อุ้ยโทษนะคะ ไปโดนจมูก
ก็ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะขอบคุณช่างนุชสวีเดน
ไม่น่าขึ้น
ขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะที่มาเอาร่วมมาออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะลดค่าใช้จ่ายให้ชาวบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะทำบุญตามกำลังศรัทธานะมีตู้บริจาคอยู่นะครับใครมีก็ทำไม่มีก็ไม่ต้องทำนะครับเป็นถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟช่วยวัดหนองใหญ่นะครับเรามาตัดที่นี่เข้าปีที่8แล้วนะตั้งแต่ปี50นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดหน่อย